Audio Jungle.
ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ สีขาว หนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา
เรียนรู้ต่อสู้มายา ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิต อุทิศยอมตน ฝ่าความสับสน เพื่อผลประชา ดอกไม้บานให้คุณค่า จงบานช้าๆแต่ว่ายังยืน ที่นี่ และที่อื่นๆดอกไม้สดชื่นยื่นให้มวลชน
ดอกไม้ ดอกไม้จะบาน บริสุทธิ์กล้าหาญ จะบานในใจ
สีขาวหนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข
จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ ต่อสู้มายา ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน
ชีวิต อุทิศยอมตน ฝ่าความสับสน เพื่อผลประชา ดอกไม้ บานให้คุณค่า จงบานช้าๆแต่ว่ายังยืน ที่นี่ และที่อื่นๆดอกไม้สดชื่นยื่นให้มวลชน
พรางพรายแสง ดวงดาวน้อยสกาว ส่องฟากฟ้า เด่นพราวไกลแสนไกล ดังโคมทองผ่องเรืองรุ่งในหาไทย เหมือนธงชัยส่องนำจากห่วงทุกทน พายุฟ้า คลื่นคมคุกคาม เดือนลับยามแผ่นดิน มืดมน ดาวศรัทธา ยังส่องแสงเบื้องบน ปลุก หัวใจ ปลุกคนอยู่ นิวาย ขอ เยาะเย้ยทุกยากขวากน้ำลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทายแม้นพื้นฟ้า มืดดับเดือนลับมาลาย ดาวยังพรายศรัทธาเย้ยฟ้าดิน
12 แต่ปัจจุบันเนี่ยเรานำห้องของโรงเรียนบ้านน้ำจวงเนี่ยมาปรับปรุงนะครับ ให้เป็นห้องอัดเสียงนะครับ เป็นห้องสตูดิโอเชฟทำอาหาร เป็นห้อง production นะครับ แล้วก็ทุกวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะมีเยาวชนชั้นมต้นถึงมปลายเนี่ยเข้ามาเรียนกับเรานะครับ จนปัจจุบันนี้เนี่ยเราจะมีทีมเด็กม้งนะครับ เด็กม้งที่บินโดรนได้ เด็กม้งที่ถ่ายวิดีโอตัดต่อได้ เราจะมีเด็กม้งที่ไปแข่งประกวดทำอาหารในระดับประเทศ และเข้ารอบทั้งหมด 6 คนในรายการ STEM Chef Thailand อย่างขนมที่อยู่ในรูปนี่ก็คือเป็นน้องๆทำหมดเลยนะครับ และตอนนี้เนี่ยเราก็มีน้องๆ2คนครูภาษาอังกฤษเนี่ยมาสอนน้องๆเนี่ยอาทิตย์ละ 2 ครั้งด้วยนะครับ น้องๆของเราเนี่ยก็เป็นตัวแทนของ Miss Universe พิษณุโลกนะครับเป็นการแสดงเปิดตัวของ Miss Universe พิษณุโลกเลยนะครับแล้วตอนนี้เนี่ย เนี่ยก็คือคอนเสิร์ตที่ผมเรียนให้ทราบก็คือคอนเสิร์ตชื่อว่าจิ้นให้ยับนะครับเป็นคอนเสิร์ตค่ายเพลงที่ดังที่สุดในตอนนี้นะครับแล้วน้องก็มีโอกาสจะได้ขึ้นเวทีใหญ่ที่ธันเดอร์โดมเมืองทองธานีด้วย เราเนี่ยนะครับก็เรียกว่าใช้การศึกษาและเทคโนโลยีในการพัฒนาสังคมนะครับสร้างชุมชนชาวเขาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกนะครับเราสร้างได้ยังไงบ้างนะครับเราจัดเทศกาลดนตรีศิลปะวัฒนธรรมอาหารนะครับในปี 2019 เนี่ยนะครับที่เนินสองเต้าเป็นนาขั้นบันไดที่ใหญ่ที่สุดในบ้านน้ำจวงนะครับมีคนเข้าเนี่ยประมาณ200 คนนะครับในปี 2020 เนี่ยเราจัดงานในธีมของป่าคนละป่าก็คือเราจะย้อมสีป่าด้วย
ส่อง ฟ้า เป็นพราวไกลแสนไกล โคมทอง ส่องเรืองรุ่งในหทัย เหมือนธงชัย ส่องนำจากพวกทุกคน อายุฟ้า เพื่อนคง คุกคาม เดือนลับยาม แผ่นดิน มืดมน ดาวสัก ยังส่องแสงเบื้องบน หัวใจ คนอยู่ วิวาย ขอ เยาะเย้ยทุกข์ยากความลำเค็ญ คน ยังคง ยืนเด่นโดยท้าทาย แม้ พื้นฟ้า มืดกับเดือนลับมาลาย ดาวยังคลาย ศรัทธาเย้ยฟ้าดิน ยังไม่มอดดับดอกจันเลยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า ไฟให้ แรงเข้า พัดไล่ เยือกเย็นหนาวให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย เร ไร ร้องดังฟังว่า เสียงที่เจ้ารำครวญหาลมเอ่ยช่วยพากระซิบข้างกาย ข้า ยังคอยอยู่ไม่นาย ไม่เลือนจากเมืองไกลคิดถึงไม่วายเมื่อเราจากกัน ลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักจากดวงดวงใจของข้านี้ไปบอกเขานั้นนา ให้เมืองไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จะมา จะไปซบหน้ากับองค์แม่เอ๋ย